มาถึงตีของลงป้อม
ไปห้องไป
ขอใจเถอะ
เขาไปไหนต่อ เดี๋ยวสัมภาษณ์เดี๋ยวสัมภาษณ์รายการก่อนสีสันกับโต๊ะข่าวก่อนเลย พี่โฟน ไม่ฮะ
ไหน
จริงเหรอศิรินยา ลาป่วย
ช่วย
ไม่ซูม ไม่ซูมแค่ไหนเนี่ย
ว่า
เราก็ไม่ใช่ว่าแบบจะไม่รู้จักกัน
เออใช่
ใช่แล้วก็
ครับผมก็ฝากด้วยครับสำหรับแรงปรารถนา ก็ วันนี้เปิดกล้องแล้ววันที่บวงสรวงเปิดกล้องด้วยก็มี นะครับคือกับ Nadech นะก็ ก็จะเป็นการแสดง ใจของคิมเบอร์ลี่แล้วก็รวมถึงนักแสดงทุกคนด้วยแล้วกันครับผม ครับผมครับ
สารมาใครอีกป่ะเดี๋ยวเราไปลาดพร้าวอีกด้วย
ตื่นเต้นค่ะ ก็ตื่นเต้นที่ได้เจอกับพี่ Nadech ด้วยค่ะ
คือ ไม่ค่อยไม่ไม่เคยได้เล่นกันเป็นคู่พระนางปกติก็เจอในธาราหิมาลัยเจอกันสี่หัวใจของคุณเขามาเรื่องนี้ต้องมาเล่นคู่กับน้องอีกมาเล่นแบบบทที่แบบว่าลบราค่าฟันกันนิดนึงก็ต้องมีแบบว่าเข้าคู่เข้าพระนางกันด้วยแล้วก็อาจจะมีเกรงๆกันบ้างก็ต้องปรับความเข้าใจปรับความรู้สึกกันไปด้วย
เพราะว่าปกติ Nadech คู่กับใครคะคิม เลยไม่ได้คู่กับเราเลย
อย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะคะเยอะมากเลยยาย่า
ยาย่าเออพอมาครั้งนี้กับ Nadech เป็นไงบ้าง คู่กัน
ก็ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้คู่กันแล้วก็เรื่องนี้ก็พลิก character หนูเหมือนกันเป็นผู้หญิงที่แบบแรงแล้วก็ต้อง อีกใช้ต้องแบบ
ใช่เป็นเหมือน
สั่งตลอด
คิดว่าเราเป็นของของเขาอะไรเงี้ย
โอ้ทำไมทำไม
ไม่หมายถึงไม่ถึงในฐานะของของความเป็นพี่ชายอะไรเงี้ยเราเป็นพี่ชายเขาเหมือนกับใช้เราเป็นเหมือนน้องชายอย่างเงี้ยไปงุ้นนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย
แล้วมันยังไงอะคะ
เออต้องไปตามเอาดูครับผมยังไม่บอกดีกว่าใช่
ต้องปรับตัวเข้าหาไหมต้องทำการบ้านเยอะไหม
ก็มีเรียน acting ใช่ไหมคะ
ก็คงต้องต้องหนักพอสมควรเพราะว่ามันมันเรื่องละครเรื่องนี้น่าจะเล่นยากนะเพราะว่า มีเรื่องเรื่องของความรู้สึกข้างในมันมันค่อนข้างจะต้องทำให้ชัดให้ได้นะเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะแบบว่าด่ากันอย่างเดียวทั้งเรื่องเลยจริงๆแล้วมันมันมีความรู้สึกตรงกลางที่มันมีอะไรระหว่างกันอยู่แล้ว
ว่าเข้มเข้มข้นเข้มข้น
ครับผม
เอาฝากติดตามจ้ะน้องคิม
ค่ะก็ฝากละครเรื่องแรงปรารถนานะคะวันนี้ก็เรามาบวงสรวงกันใช่ไหมคะ
ก็เปิดกล้องแล้ววันนี้
ใช่เปิดด้วยก็ฝากด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ทีมงาน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับพี่
จอยเอาท่าดาวกระจายเลยดีกว่า
โอเค
Nadech มาอยู่ตรงนี้ วิวสวยไหมตรงเนี้ย
ขอโทษครับ
พอดีพี่จะทำ title ใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคน พอดีพี่จะทำ title ใหม่ เดือนหน้า
ยังไงครับพี่
ท่าดาวกระจายค่ะ
อ๋อเดี๋ยวมันเป็น title ใหม่
แล้วเดี๋ยวต้องพูดแบบปากงับดาวกระจายด้วยนะ
เออ
เดี๋ยวอีก take นึงแล้วแบบกว้าง
หน้า แต่ตรงหน้า
ไม่พูดเหรอพูดนะพูดเลยนะ
พูดพูดอ่าเพราะพี่จะทำ title ใหม่อาจจะแบบหลายมุมนิดนึง
อ๋อได้ได้
พี่เลือกนะจ๊ะพี่ไม่ได้เอาทุกคน เอออ่ะ
หลบเงาหลบแดดนิดนึง
อ่ะ
โอเคพร้อม
อ่า
สามสองครับ
ดาวกระจาย
เออ แล้วก็แบบตรงๆหน่อยเออกว้างกว้างอ่ะ
ขอกว้างอีกทีขอกว้างอีกที
โอเค
แล้วหลบนิดนึง
โอเคค่ะโอ้ตายแล้ว
โอเคพร้อมครับสามสอง
เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะ ดาวกระจาย
แต่พี่ขออย่างนี้ด้วย แบบเนี้ย
โอเคได้ได้
เออ แต่แบบเนี้ยพี่พี่ก็ชอบพี่ซื้อ
ได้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 
แต่พี่ขอคอนเซ็ปต์พี่ด้วยเออ
ได้ได้ โอเคนะอย่างนี้นะอย่างนี้นะโอเค
เออ
สามสอง
ดาวกระจาย
เออ
ขอกว้างอย่างเดียวอีกทีครับ
ครับผม
เออ
สามสองครับ
ดาวกระจาย
เออ
โอเคขอบคุณครับ
มันน่ารัก
โอเคนะพอนะพอนะ
ผมครับผมผมครับ
พอนะพอนะ
ไปอ่ะน้องคิมต่อค่ะ
คิมตรงไหม เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวพิมพ์มาแป๊บนึง
อ่ะพี่ไปสัมต่อข้างในนะ Nadech นะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอพาน้องไปก่อนนะเดี๋ยวไป
เดี๋ยว อ่ะ คิมจ้ะ ถ้าเรากระจายนะจ๊ะพี่เอาไปทำ
ไอ้นี่จ้าเดี๋ยว
title ใหม่
พร้อมครับเทปสามสอง
อ่ะ
ดาวกระจาย
มือวิ่งวิ่งด้วย เออช้าๆเออ
ระวังขนจักแร้นะฮะ
อะไรนะ อะไรนะ
โอเคพร้อมครับสามสอง
ดาวกระจาย
เออ
โอเคขอบคุณครับ
ได้นะโอเคขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เลย
ไปไปไม่อยู่แล้วนะไม่อยู่แล้วนะไป
เดี๋ยวพี่ไปสัมภาษณ์ข้างในเนาะ
ได้
ขอทางหน่อยนะคะขอทางหน่อยนะคะ